หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับอาจารย์พระครู พร้อมคณะนะครับ นำพาญาติโยมนะครับนี่มารับเอาผลไม้จากคุณแม่วนิดานะครับคุณโยมมานัทนะครับ คุณโยมสุวรรณานะ พยาบาลโปนะครับ เด้อนี่เพิ่งจะมาถึงไม่นานนี้เองนะครับนี่ โชเฟอร์นะครับอยู่บนรถนี่นะครับมาพร้อมกับรถหกล้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับโยมเพิ่งจะเดินทางออกมาจากสวนนะครับ นะครับเขียดช้างป่ามาถึงบ่อยนะครับโยมบอกว่านะครับนี่ สวนนี้ช้างป่าจะเข้ามาเยี่ยมบ่อยนะครับ อยู่ในป่าลึกๆนะครับป่าทุเรียนนะครับพระอาจารย์พระครูจะไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับ ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ เด้อนะครับ เป็นบรรยากาศสบายๆเดินทางมาถึงด้วยความปลอดภัยทุกคนนะครับ พระอาจารย์พระครูพ่อใหญ่ปาลมนะครับ นะครับเอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอนี่เด้อนะครับญาติโยมทางเกาบอนะครับทั้งไกลทั้งไกลปลอดภัยอุ่นใจได้นะครับเดินทาง มาถึงด้วยความปลอดภัยนะครับ <laughs> ทิดเบิ้มนะครับน้องชายของพระอาจารย์พระครูก็เดินทางมาด้วยนะครับ แต่ปีที่ผ่านมาในทิดหมูนะครับเป็นโชเฟอร์นะครับ ตอนแรกว่าจะเดินทางมาช่วงกลางคืนนะครับพอมาสว่างที่นี่นะครับ แต่ญาติโยมที่มาด้วยกันเขาบอกมันมืดเกินไปนะครับมองไม่เห็นอะไรนะครับมา ก็จะไม่สะดวกนะครับสำหรับผู้ขับรถนะครับ กะว่าจะมานะครับ สว่างที่นี่นะครับเอาไปมาโยมเขาไม่เห็นด้วยนะครับผู้ที่เดินทางมาด้วยโดยเฉพาะพ่อปลาลมนะครับ ถ้ามามืดๆแล้วจะมองเห็นอะไรนะเอาไปมาก็ได้ได้เลือก เวลาเป็นเวลากลางวันนะครับพักแล้วพรุ่งนี้เช้านะครับค่อยจะได้นำ ผลหมากรากไม้นะครับที่คุณโยมเตรียมไว้ให้นี่นะครับ บรรทุกใส่รถแล้วก็ได้กลับนะครับ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ